ครับ นี่ อันนี้แม่นะครับ อันนี้ลูกนะครับ พอโตแล้วก็ลืมกันนะครับ โอ้ย แยก จ้องนะครับ สมบูรณ์ เหมือนจะพุ่งแล้ว โอ้ย โอ้ย วันนี้จะกัดทุกตัวเลยนะครับ เอากลับมาก่อนนะครับ มา ยังไงพี่สมบูรณ์ฮะ มีบาดแผลไหมฮะ นี่ครับ มีบาดแผลครับ เหมือนรอยเล็บนะครับ แดงๆนะครับ ชอบกัดตัวอื่นนะครับ แล้วก็กัดพวกเดียวกันด้วยครับ พี่มินนี่ตามมาด้วย ดมกลิ่นก่อนนะครับ อ้าว โอ้ อย่าเพิ่งกัดกันอีกนะ พักก่อนสมบูรณ์ <laughs> โอ้ย น่าจะเจออะไรสักอย่างนะครับ ก็เลยกัดกันนะครับ เออ เออ พัก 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 แยกก่อน แต่ละตัว <laughs> ว้าว โอ้ย เดี๋ยว โดนดุนะครับ <laughs> กัดเพื่อน ต้องอบรม เฮ้ย สมบูรณ์เอ้ย ห้ามกัดเพื่อนนะสมบูรณ์ เข้าใจไหม <laughs> เริ่มต้นใหม่ โดนกัดประจำเลย สมหวังเลย อ้อย <laughs> วิ่งหนีเกือบไม่ทันนะครับเมื่อกี้ หมอ อ่ะ เจ้า เห็นเขากัดกันไหม เอาไว้ หรืออยากปีนกับพี่สมหวังเอาไว้ โอ้ย เอาไว้ว่า รกเกิน มาละ อ่ะ อันนี้ไปหาพี่สมหวังแล้ว ฮาชิ โดดโดดโดดโอ้ของ มา ฟึบนี่ ไปละฮาชิชอบกวนพี่สมหวัง อึ๊บอุ้ย อ่ะ <laughs> สมหวังว่าอยากอยู่ตัวคนเดียวนะครับ อึ๊บเอ้ย อึ๊บนี่ โดนแล้วตัวนึง แมวโอกนะครับ ลงมา หาพี่สว่างกัน <laughs> น่าจะไม่เป็นอะไรนะครับ ดูแล้วแค่เปื้อนเฉยๆจับแยกทัน อึ๊บ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป